รถปูยางเข้าใหม่1คันครับ เจ้า SUMITOMO HA 60W รุ่น 7 ตัวนี้สภาพสวยเดิมๆครับ ลักษณะมีหลังคาด้วยนะฮะตัวนี้ นำเข้าจากญี่ปุ่นครับพี่ๆ ท่านใดหาอยู่นะครับรถปูยาง 6 เมตร สวยๆครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะอยู่ที่ร้านไทยทรงพลพระราม2เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับสเปคของเขานะครับเป็นเตาซูเปอร์ปูได้กว้าง 6 เมตรเลยนะครับ ในตัวเดียว นะครับ ระบบสับสั่นครบๆนะครับ นี่ ตรงนี้เลย ออกเกอร์หนาๆนะเต็มๆนะครับ ยางสวยครับ ยางหน้าตันตัวนี้สวยเลยนะครับ รถนำเข้าแท้ๆไม่เคยใช้ในไทยนะครับ พี่ๆใดหารถปูยาง 6 เมตร สวยๆครับติดต่อเข้ามาได้ครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงครับ2 ล้านกว่าบาทเท่านั้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านบนกันนะครับ ดูปั๊มก่อน นี่ครับ ปั๊มไฮดรอลิกแห้งๆสวยเดิมๆครับ โอเคไปดูด้านบนกันครับ 6 เมตรครับเตาซูเปอร์ เครื่องอิซูซุ นี่ ตัวนี้ 6,000 ชั่วโมงครับ เครื่องดีครับเงียบเลยนะอีซูซุ 4 สูบเทอร์โบ มีหลังคาด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองทดสอบระบบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกลางเตานะครับ กลางเตาซ้ายขวานะครับเปิดระบบครับ ทางปิดเปิดได้ปกตินะครับ ทดสอบเดินครับ นี่ครับระบบดีครับพร้อมใช้เลย นะพี่ๆได้หารถปูยางนะครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับสภาพสวยๆติดต่อต้อมได้ครับเบอร์ 095-785-9334 นะครับหรือว่าสนใจเครื่องจักรตัวอื่นนะครับเราก็มีจำหน่ายครับไม่ว่าจะเป็นรถตักรถแมคโครรถขุดนะครับรถเครนก็มีจำหน่ายนะครับ ฝากไว้ด้วยครับเจ้ารถปูยาง 6 เมตร SUMITOMO HA 60W7 นะครับสวยๆลำนี้ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย